เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นร้อนไม่แพ้กันครับก็คือเรื่องของรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับที่ไปขโมยภาพที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแม้ว่าทางการของญี่ปุ่นจะไม่ได้เอาเรื่องนะครับตอนนี้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วส่วนหน่วยงานต้นสังกัดนะครับอย่างกระทรวงพาณิชย์นะครับอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งทางรัฐมนตรีเองก็คาดการณ์นะครับว่าผลการตรวจสอบน่าจะออกมาประมาณสัก 1-2 วันนี้นะครับเรื่องนี้เองทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์นะครับก็พูดถึงนะครับที่กรณีที่เกิดขึ้นนะครับที่ทางรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาคุณสุภัฒน์สงวนดีกุลนะครับไปขโมยภาพที่ประเทศญี่ปุ่นคือแม้ว่าทางประเทศญี่ปุ่นจะไม่สั่งฟ้องคดีแต่ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดนะครับตอนนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วคาดว่าน่าจะสรุปผลได้ภายใน2วันหลังจากนั้นนะครับก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยต่อไปอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบปฏิบัตินะครับมีการเชิญคณะกรรมการนะครับทั้งจากกระทรวงยุติธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ส่วนจะลงโทษอย่างไรนั้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลของการพิจารณานะครับคุณอภิรดียังชี้แจงด้วยนะครับประเด็นที่มีการสั่งย้ายคุณสุภัฒน์เนี่ยเข้ามาประจำช่วยราชการที่สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็เพื่อเป็นการถอดออกจากการบริหารงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่ใช่ทำไปเพื่อเป็นการปกป้องนะครับส่วนบทลงโทษจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการครับ
ไม่ได้เป็นการย้ายเพื่อปกป้อง เป็นแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจกระบวนการทำงานด้วยนะคะ ก็เราจะเร่งดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรวดเร็วที่สุดตามที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่าจะเป็นการดำเนินการด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ แต่ทุกอย่างมีขั้นตอนในการทำงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กับคุณอภิรดีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตัวคุณสุภัฒน์ มายอมรับ พูดตรงๆเลยละฮะว่าก่อเหตุลักภาพวาดจริงๆนะครับเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษกับผู้บังคับบัญชาขอโทษกับเพื่อนข้าราชการขอโทษคนไทยที่ทำเรื่องราวแบบนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการล่ะครับที่มีกรรมการทั้งจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนจากสำนักนายกรัฐมนตรีจากผู้แทนกระทรวงพาณิชย์มาร่วมกันตรวจสอบความโปร่งใสที่เกิดขึ้นผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้นโทษทางวินัยเขามี5ระดับตั้งแต่ภาคทัณฑ์ลดเงินเดือนตัดเงินเดือนให้ออกหรือไล่ออกนี่คือโทษสูงที่สุดนะครับ
ครับ
กรรมการตัดสินแล้วว่าเป็นอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้น
ครับต้องรอดูกันด้วยนะครับก่อนอันนี้ก็มีกระแสข่าวว่าคุณสุภัฒน์อาจจะลาออกจากตำแหน่งนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้แล้วนะฮะ